สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับเปิดแค่สามวันเสาร์อาทิตย์จันทร์มีบริการส่งด่วน อี เอ็ม เอส นะครับแบบลงทะเบียนมีการรับประกันสินค้ามั่นใจได้ว่าสินค้าถึงมือปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นัดรับได้นะครับที่ เจ เจ มอลล์ เซ็นทรัลลาดพร้าวหรือละแวกใกล้เคียงนะครับสินค้าเกิน ห้าหมื่น บาทเพิ่มที่นัดได้นะครับที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ ก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ สร้อยข้อมือไหมนาคทอง ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความยาว สิบหกจุดห้า เซนติเมตร น้ำหนักรวม สิบจุดหกเก้า กรัม ราคา สองหมื่นเก้าร้อย บาทครับ สร้อยข้อมือเส้นนี้นะครับเป็นไหมนาคทองนะครับ ไหมทองนะครับเป็นหนึ่งในพลอยตระกูลควอตซ์นะครับ เขาจะมีเอกลักษณ์เด่นเฉพาะตัวเขานะครับเป็นเส้นผมนะครับข้างในนะครับสีทองนะครับ ไหมทองนะครับมีด้วยกันหลายเฉดสีนะครับมีทั้งไหมทองปกตินะครับไหมเงินนะครับไหมนาคไหมเขียวไหมดำนะครับเส้นนี้เป็นไหมทองสีนาคนะครับ เม็ดสวยมากนะครับเส้นสายเส้นไหมชัดนะครับ ให้ดูตรงเม็ดนะครับ ที่สำคัญนะครับผลึกใสด้วยนะครับเป็นสีนาคเข้มนะครับสีน้ำตาลเข้มนะครับสีนี้นิยมมากนะครับ สีใสนะครับไม่มีหมาข้างในนะครับไม่มีหมอกข้างในนะครับสีใสเคลียร์เส้นไหมชัดนะครับทุกเม็ดนะครับ ตัวเกราะนะครับเป็นทองคำนะครับตัวสร้อยนะครับก็เป็นทองคำเหมือนกันนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมดนะครับ เกราะทองสวยงามดีทุกเม็ดนะครับ ไล่ครบทุกเม็ดเลยนะครับเส้นไหมสวยงามชัดเจนทุกเม็ดนะครับ สีสวยมากนะครับสีใสมากนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าใช่ไหมจักรพรรดิหรือเปล่านะครับ ให้ดูหมดทุกเม็ดนะครับ เม็ดนี้สวยมากนะครับเส้นสายชัดเจนนะครับ ความยาวเส้นนี้นะครับ สิบหกจุดห้า เซนติเมตรนะครับพี่ๆสามารถเพิ่มความยาวได้นะครับกรณีที่พี่ๆข้อมือใหญ่นะครับ ทำโดยช่างจิวเวลรี่ชำนาญการนะครับใช้ทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการเพิ่มไซส์นะครับ พี่ๆแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับว่าต้องการความยาวเท่าไหร่นะครับ ส่วนความเชื่อนะครับของไหมนาคทองนะครับมีสรรพคุณเยอะมากนะครับความเชื่อข้อแรกนะครับเกี่ยวกับเรื่องเงินทองนะครับใส่แล้วมั่งคั่งร่ำรวยนะครับเรียกเงินเรียกทองนะครับความเชื่อที่สองนะครับเกี่ยวด้านสุขภาพนะครับพลอยที่มีความเชื่อว่าใส่แล้วบำบัดจิตใจนะครับบำบัดร่างกายได้นะครับ ความเชื่อที่สามนะครับเกี่ยวกับเรื่องเมตตามหานิยมนะครับใส่แล้วคนรักคนหลงนะครับประสบความสำเร็จในด้านการเจรจาการงานนะครับที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับเป็นกระดิ่งทองคำนะครับก็เพิ่มเข้ามานะครับเพิ่มลูกเล่นให้กับชิ้นงานนะครับ ไหมทองชิ้นนี้สวยทุกเม็ดนะครับเพิ่มความหรูหราให้นะครับประกอบทองคำแท้นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไหมทองเส้นนี้นะครับมาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านอีกเหมือนเดิมนะครับพร้อมเงื่อนไขการซื้อขายและเปลี่ยนคืนต่างๆนะครับพี่ๆใช้งานเบื่อแล้วนะครับต้องการขายคืนนะครับหรือต้องการเปลี่ยนชิ้นใหม่นะครับได้หมดนะครับขอให้ตรงตามเงื่อนไขนะครับ พี่ๆที่อยู่กทมนะครับนัดรับนัดชมได้ที่ เจ เจ มอ นะครับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสั่งออนไลน์ได้นะครับส่ง อี เอ็ม เอส นะครับมีใบรับประกันสินค้านะครับมั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับหรือเลือกมารับที่ร้านได้นะครับร้านอยู่แม่กลองนะครับวันเปิดร้านแจ้งไว้ต้นคลิปนะครับ สามารถมาจำสินค้าได้นะครับกรณีที่พี่ๆยังไม่พร้อมนะครับแต่สนใจอยากได้จริงๆนะครับเงื่อนไขระยะเวลานะครับสามารถพูดคุยตกลงกันได้หมดนะครับช่วยได้ช่วยเต็มที่เหมือนเดิมนะครับ ไหมทองเส้นนี้นะครับเนื้อนาคสวยมากนะครับ ราคาความแพงเขานะครับขึ้นอยู่กับคุณภาพเนื้อพลอยนะครับยิ่งมีไหมเยอะนะครับยิ่งเห็นชัดนะครับราคายิ่งแพงนะครับยิ่งหินเขาสีใสเท่าไหร่นะครับสีเข้มเท่าไหร่นะครับก็ยิ่งแพงเหมือนกันนะครับ เส้นนี้สวยงามคุ้มค่าแน่นอนครับไหมเห็นชัดเข้มเนื้อพลอยใสนะครับพี่ๆคนไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอครับขอบพระคุณครับ